สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยอยู่กับครูหวานนะคะ เราจะไปเรียนรู้คำที่มีหอนำนะคะ และบทอ่านตาหวังหลังโกง ในหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มสามกันค่ะ อ่ามีเด็กๆคนไหนยังไม่ได้ทานข้าวเช้าบ้างไหมคะอ่านี่เขากำลังลวกเส้นบะหมี่เลยนะคะโอ้น่าทานมากเลยเนาะ อ่าเด็กๆรู้จักไหมคะบะหมี่ บะหมี่นะคะอ่าจะอยู่ตามร้านชายสี่หมี่เกี๊ยวใช่ไหมคะบออะบะหอมออีหมีหมีเอกหมี่บะหมี่อ่าในภาพนี้ก็คือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงแสนอร่อยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของคำที่มีหอนำ คำที่มีหอนำนะคะก็คือจะมีตัวหอนะคะนำหน้าตัวอักษร งองู ยอผู้หญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ในคำใดนะคะคำนั้นเนี่ยให้ออกเสียงให้สูงขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในหน้าที่หกสิบแปดกันนะคะเด็กๆ ตออาตา หอวออะงอหวัง ตาหวัง หอนออูหนู นออะนะ หนูนะ หอนออูหนู มออะมะ หนูมะ หอลออะงอหลัง กอโองอโกง หลังโกง หอมออหมอ ฟออะนอฟัน หมอฟัน หอมออาหมา กออะดอกัด หมากัด หอมออูหมู ดออำดำ หมูดำ กอเอาเกา หอลอเอาเหลา เกาเหลา ฟออะนอฟัน หอลออหลอ ฟันหลอ หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ ค่ะเด็กๆสำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะที่ให้หนูเนี่ยฝึกอ่านค่ะหลังจากนั้นนะคะคัดลายมือสวยๆตามคำที่อยู่ด้านบนของแต่ละภาพนะคะ ซึ่งคำที่หนูจะได้คัดก็เป็นคำที่หนูได้ฝึกอ่านไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะเราจะมาดูในหน้าที่หกสิบเก้ากันค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับหน้านี้นะคะเขาให้หนูนะคะหาคำที่มีหอนำแล้วเติมลงในช่องว่างค่ะอย่างตัวอย่างนะคะจะเป็นอ่าหอมอนะคะมีคำว่าหอมออาหมามาให้และหนูก็คิดต่อนะว่าหนูจะเอาคำว่าอะไรเนาะตัวอย่างก็คือหอมออีหมีหอมอไอไหมหอมออูหมูและหอมอเอาเหมา บรรทัดที่สองนะคะอ่าจะเป็นใน ส่วนของหอนอค่ะตัวอย่างเขามีหอนออาหนามาให้เราจะเติมอะไรดีนะอ่าหอนออีหนี หอนอไอไหน หออะไรได้อีกคะ หอนออูหนู และอีกคำหนึ่งเอาอะไรดี หอนออหนออ่าแบบนี้นะคะ อ่าส่วนด้านล่างนะคะหนูก็ลองคิดต่อมาได้เลยนะคะ ค่ะเรามาดูด้านล่างกันบ้างนะคะนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าเขามีคำอะไรมาให้เราบ้างไฟไหม้ ที่โหล เหงื่อไหล หน่อไม้ บะหมี่ น้อยหน่าอ่ะเรามาดูนะคะว่าแต่ละภาพเนี่ยมีคำไหนที่ตรงกันบ้างอ่ะอย่างภาพคุณพ่อเนาะก็กำลังอ่านข่าวหนังสือพิมพ์นะคะที่มีไฟไหม้เนาะอ่ะแล้วต่อไปก็คือ ผลไม้ที่เราเรียกกันว่าน้อยหน่านะคะเด็กๆอ่าส่วนภาพตรงไหนที่ตรงกับคำไหนหนูลองเติมมาได้เลยนะคะไม่ยากเนาะ อ่าต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านกับบทอ่านตาหวังหลังโกงในหน้าที่หกสิบห้ากันค่ะ
มาอ่านกันเถอะ ตาหวังหลังโกง ตาหวังหลังโกง แกเป็นคนเลี้ยงหมู เวลาเช้าแกมักจะมานั่งอยู่หน้าคอกหมูทุกวัน วันนี้มีเด็กดื้อผ่านมาสองคน ชื่อ หนูนะกับหนูมะ หนูนะกับหนูมะ พอเจอตาหวังที่คอกหมู ก็พากันตะโกนล้อว่า ฮ่าฮ่า ตาหวังหลังโกง ตาหวังหลังโกง ตาหวังหลังโกงจับตัวหนูนะกับหนูมะไว้ แกดุเอาว่า สองพี่น้องคู่นี้ช่างดื้อนัก ต้องตีเสียให้เจ็บ หนูนะกับหนูมะยังไม่ทันโดนตี ก็โวยวายว่า โอ๊ย เจ็บ เจ็บนะ ตาหวังหลังโกง พาหนูนะกับหนูมะ ไปส่งให้ครูที่โรงเรียน และเล่าให้ครูฟัง ครูก็ถอนใจบอกตาหวังว่า เด็กสองคนนี้สอนยากจริงๆ หนูนะกับหนูมะโดนครูดุ ก็เสียใจนั่งเศร้าไปทั้งวัน
ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบหก กันนะคะ
เรามาทำแบบฝึกหัดเรื่องของตาหวังกันดีกว่านะคะ ตาหวังมักมานั่งอยู่หน้าจุดๆๆทุกวัน มักมานั่งอยู่หน้าอะไรคะเด็กๆ หน้า หน้าคอกอะไรนะ คอกหมูใช่ไหมคะ อ่า คออกอคอก หอมออู หมู คอก หมูนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง เด็กดื้อสองคนมีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะ หนู หนูนะ และหนูมะนะคะ อ่า หนูนะและหนูมะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม หนูนะกับหนูมะ ตะโกนล้อตาหวังว่า ว่าอะไรนะคะ ตาหวัง ตาหวังอะไร ตาหวัง หลัง โกงนะคะ อ่า ตาหวังหลังโกง ตาหวังหลังโกง ต่อไปข้อที่สี่ ผู้ที่ดุหนูนะกับหนูมะคือ ก็คือตาหวังนั่นเองค่ะ ตาหวังและ และใครคะ และคุณครูนะคะ อ่า คอรออูครูนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ตาหวังพาเด็กทั้งสองไปส่งที่ที่ไหนคะ โรง โรงเรียนนะคะ อ่า โรงเรียน อ่า เสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านล่างกันบ้าง ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆเนาะ อ่า เติมคำนะคะ ให้ตรงกับภาพให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมคุณครูนะว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ หนูนะ คุณครู ไม้เท้า โรงเรียน ตา หวัง หนู มะ คอก หมู เศร้า ใจ อ่า เด็กๆเติมคำให้ตรงกับภาพนะคะ เด็กๆ
ต่อไปนะคะจะเป็นหน้า หกสิบเจ็ด ค่ะ
เด็กในหน้าที่ หกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านข้อความกันนะคะ ว่าข้อความไหนถูก และข้อความไหนผิดนะคะ เด็กๆอ่ะ ข้อที่หนึ่ง หนูนะกับหนูมะเป็นเด็กดื้อ ถูกไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นเด็กดื้อใช่ไหม ต่อไปข้อที่สอง ตาหวังอายุ สิบห้า ปี ถูกไหมคะ อ่า ไม่ถูกนะ ก็กากบาท ต่อไปข้อที่สาม ตาหวังปล่อยหนูนะไป ถูกไหมคะ ไม่ได้ปล่อยเลยนะคะ พาไปหาคุณครูนะคะ ตาหวังชอบนั่งอยู่หน้าโรงเรียน ถูกไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ตาหวังชอบนั่งอยู่ที่คอกหมูนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ครูเชื่อตาหวังหลังโกง ถูกไหม เชื่อนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อ่า ต่อไปมาดูด้านล่างบ้างนะคะ เติมคำให้ตรงกับประโยคนะคะ อ่า เติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ มาดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะเด็กๆ โกน สอน คอก โรง น้อง โป่ง ข้อที่หนึ่ง ทำไมตะ ตะอะไรคะ ตะโกนใช่ไหมอ่ะ ตะโกนดังนะคะ ข้อที่สอง วันนี้จุดๆๆเรียนปิด วันนี้โรง โรงเรียนปิด ข้อที่สาม แม่ป้อนข้าวให้ ให้น้อง อ่า ข้อที่สี่ ครู ครูอะไรวิชาอะไร ครูสอน อ่า ครูสอนวิชาอะไรนะคะ ข้อที่ห้า หมูอยู่ในคอก และข้อสุดท้าย ข้อหก ปิติเป่าลูกอะไรคะ ลูกโป่ง อ่า ต่อไปมาดูด้านขวามือกันบ้างนะคะ อ่ะ มีคำว่า โกง โพด โดน โวย คน ลม นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ระวังจะ ครูตี ระวังจะ โดน ดอโอนอ โดนนะคะ ระวังจะโดนครูตี ข้อที่สอง เธอจะจุดจุดจุดวายทำไมเล่า เธอจะโวยใช่ไหมอ่ะ โวยวายวอโอยอโวยนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ตาหวังหลังอะไรคะ ตาหวังหลังโกงนะคะ ข้อที่สี่ วันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพัด ไม่มีลมพัดนะ ต่อไปข้อที่ห้า ที่นี่ขายข้าว ข้าวอะไรคะ ข้าวโพด และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ขอไปด้วยจุดๆสิ ขอไปด้วยคนสิ อ่า เด็กๆค่ะไม่ยากเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆฝึกอ่านเยอะๆนะคะ หนูก็จะอ่านได้คล่องขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ